มาครับทุกท่าน โอ้โห เข้าเกมมาเขาแจกการ์ดฮะ มาเปิดดูกันว่าจะได้อะไร อือหือ ของโคตรเกลือ <laughs> แต่ก็ได้ค่าความคงทนอยู่นะฮะ ก็โอเคพอใช้ได้อะไม่ได้แย่มากนะฮะ อือหือ โหให้กุญแจด้วย แต่กุญแจผมไม่ค่อยแบบอยากได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็มีอยู่หลายพันอยู่นะครับ อือหือ สำนักมังกรน้ำแข็งบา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  ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวว่างๆก็ไปนั่งเล่นใหม่อยู่ดี ได้ดาบนะฮะ ดาบคาตานะสีม่วง อันนี้เดี๋ยวผมเปิดเช็คของไว้สักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวค่อยเราค่อยไปเจอเนื้อเรื่องกัน ได้เงินนะฮะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องให้ผมก็ได้นะ <laughs> ไม่จำเป็น เพชรห้าสิบอัน โอเค อันนี้ อ๋อ ชนะศึกท้าดวลใช่ไหม ชนะแปดครั้งได้ค่าความคงทนนะฮะ ก็โอเคอยู่ อืม เดี๋ยวผมเปิดกล่องซะหน่อยนะครับ กล่องทอง ผมเปิดเอาค่าความคงทนนิดนึงนะฮะ แหม มาเดี๋ยวผมจะลองใส่เซตที่มันไม่มีในโลกนี้ไปเล่นดูนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นเซตโลกเก่าเลยนะฮะ เดี๋ยวขอย้อมสีดำแป๊บ ย้อมดีไหมวะ ไม่ย้อมดีกว่า <laughs> เสียดายนะครับ เอาไว้ย้อมในเซตที่มันสวยๆ การผงาดของผู้สละบัลลังก์ได้ถูกปราบปรามไปเมื่อหนึ่งปีก่อน แต่ตัวของนายพลยังคงเห็นศึกครั้งสุดท้ายในฝันของเธออยู่เลย แสงสว่างจะเอาชนะท่านในท้ายที่สุดท่านนายพล ท่านพรากชีวิตของข้าไปได้ แต่ท่านไม่อาจเอานำแสงสว่างไปจากข้าได้ จุดจบของวิเจียนเงาใกล้มาถึงแล้ว อ้าว เฮลกานะครับ ผู้สละบัลลังก์ ตัวละครนี้มีอยู่ใน Shadow Fight Arena นะฮะ รู้สึกบทพูดจะมีตอนนี้มาสู้กัน คิดอะไรไม่ออกให้สู้กันไว้ก่อนนะครับ <laughs> ตามสเต็ปของเกมนะฮะ เฮ้อ แสงกำลัง <laughs> แสงสว่างกำลังนำทางนะฮะ เยี่ยม ขอไปทำเสียงผู้หญิงนะ เจ็บคอ <laughs> อุ้ย รู้สึกว่าใส่เซตพลังสองแสนมามันก็ยังตีเข้าอยู่ฮะ ผมนึกว่าจะแบบตีไม่เข้านะฮะ สงสัยจะอาจจะเป็นเพราะเราไม่มีค่าความมั่นคงด้วยนะครับ เฮ้อ แสงสว่างได้ถูกปฏิเสธ ตรงนี้รอครับ เราไม่มีค่าความคงทนด้วยแบบมันในตีเราเข้านะฮะ แหม ถ้าแบบยังไงอะพลังโจมตีผมมันสองแสนเนี่ย ตีเข้านี้ก็โอ้เกินไป อย่าฝืนชะตากรรมนะครับ เขาได้กล่าวไว้ ตัวละครนี้สวยจัง ผมมันผมชอบอะสีสวยสวย เรียบร้อยนะฮะ โอ้ ได้เงินมาสามพันเลยอะ ท่านนายพล ท่านนายพล ได้เวลาตื่นแล้ว นี่ก็ใกล้จะรุ่งสางแล้ว มีใครบางคนกำลังรอพบท่านอยู่ด้วยความใจจดใจจ่อ ใต้เท้าอย่าถือสาข้า ข้านำข่าวร้ายมาแจ้งให้ท่านทราบ คนของเราเกือบร้อยได้ละทิ้งหน้าที่ อ้าว กิตโมนะฮะ <laughs> ว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ แม่หายไปตั้งแต่สักประมาณ chapter ที่เจ็ดมั้ง หนึ่งสัปดาห์แล้วที่เราไม่ได้ข่าวคราวจากพวกเขา เออร์ซัสบุรุษอมตะส่งข้อความมาด้วยตนเอง ท่านนายพลหญิง วีเจียนต้องการท่านณเวลานี้ อ๋อ พอได้แล้วกิสโม ท่านนายพลได้รับสารแล้ว ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น ได้เวลาสวดมนต์เช้าแล้ว จงออกไปรอเราที่ลานซะ ท่านนายพลหญิง ขออภัยที่รบกวนยามเช้าของท่าน ข้าจะไปหาน้ำให้ท่านก่อนแล้วกัน ขอให้ท่านโชคดี และขอให้มหาเงาอำนวยพรท่าน โอ้ เยี่ยมเลยนะฮะ ทานฟอร์มโลกของมาคัส อ๋อ เรียบร้อยนะฮะ อีทา <laughs> ผมก็ไปเปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะฮะ ข้าสามารถเรียกเด็กๆของข้ามาได้ทุกเวลา แต่ดูเหมือนว่ากองทัพอื่นจะขาดทหารไปมาก ขาดแคลนพลทหารซะงั้นนะฮะ เจ้าพวกชั่วช้า เกิดเรื่องทั้งหมดนี่ก่อนวันครบรอบชัยชนะของเรานิดเดียว พวกมันจะต้องกลัวจนตัวสั่นแน่เมื่อได้เห็นท่านนายพลของเรา ซาร์ซาร์วินพัน ข้ายังมีเบาะแสเรื่องที่อยู่ของพวกมันอีกด้วย และออกเดินทางกันเลยดีไหมท่านนายพล รู้สึกเหมือนเราจะเป็นนายพลนะ เงียบก่อน เห็นหรือเปล่าบนสะพานนั่น มีพวกตัวป่วนกำลังโจมตีผู้หญิงอยู่ โอ้โห สุภาพบุรุษว่ะชาร์จ ตามสเต็ป นี่มาช่วยนะฮะ มือสังหารด้วย <laughs> เออว่าแต่คอมโบดาบอันนี้ผมใส่อะไรมา เอ้า <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยคอมโบใส่อะไรมา ซวยวะฮะ ผมไม่ได้เอาสฟิงค์มาใส่ด้วย <laughs> ไม่ใช่สิเคนจุสึ ผมไม่ได้เอาเคนจุสึมาใส่นะฮะ นั่นไง สรุปไปก็คือคอมโบดาบตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ไปมาเลยนะฮะ ตายวะ แม่ สงสัยตอนนั้นที่แบบเล่นครั้งล่าสุดใส่คอมโบมั่ว อ่าช่างมันเถอะนะฮะ <laughs> ใช้ได้ก็เป็นว่าดีนะครับ แหมพลังเป็นแสนไม่กลัวอยู่วะชนะแน่นอน อืมโอ้โหชาโดว์หลอดเดียว <laughs> เรียบร้อยนะฮะสองชาโดก็ล่วง <laughs> เชี่ยพลังแม่งอย่างดุเลย มาถึงตัวผมนะฮะ <laughs> ขี้โมนิดนึง แม่เฮ้ยแสนแปดมันร่วงง่ายขนาดนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุด โอ้ย พลังแสนแปดมันรุนแรงเกินไป ใช่แสนแปดไหมนะเมื่อกี้ผมเห็นนะชุดที่ผมใส่มา ได้ดาบนะฮะ แม่ เออแสนเก้าพูดตามตรงข้าไม่คิดไว้ว่าจะได้พบท่านที่นี่ท่านหญิงไววัส ไววัสใช่ไหมผมอ่านชื่อไม่น่าถูก ขอบคุณที่ช่วยนะข้าไม่อยากรบกวนวันพักผ่อนของท่านนายพลหญิงหรอกนะแต่ว่าข้าต้องการความช่วยเหลือโอ้โห โนแมดส่งสารมาว่าบึงเงาท่วมชายฝั่งของพวกเขา หน่วยรบพลพิฆาตควรจะช่วยเหลือคนในท้องถิ่นที่พบปัญหานะ อ้าว <laughs> ขี้ค้านตีนี้ ไม่ทำงานของเจ้าของนะฮะ เยี่ยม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 ไปเลย แต่พวกเขากลับไม่รายงานไปยังป้อมปราการ นี่ก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้ว ต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาแน่ๆ มีเรื่องจนได้นะฮะ พี่สาว ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ชอบพวกพลพิฆาต แต่ในกองซิกฟรีดก็รับมือกับเรื่องนี้ได้ พวกหนีทัพไม่ใจดีพอที่จะรอพวกเราหรอกนะ โอ้โห หุบปากไปเลยกิสโป ท่านนายหญิงต่างหากที่เป็นผู้ตัดสินใจว่าเราจะไปที่ไหนไม่ใช่เจ้า โอ้โห รุนแรง หน่วยรบสูญหาย หน่วยรบพลพิฆาตชั้นยอดไม่ได้หวนกลับมาที่ป้อมปราการ พวกเขาอาจตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงเราต้องไปหาตัวพวกเขาให้พบนะฮะ ส่วนฝั่งขวานะครับ ผู้หนีทัพ มีทหารในกองทัพของเราหลายคนว่าทิ้งหน้าที่ไป พวกเขาต้องถูกควบคุมตัวก่อนที่จะสายเกินไป มันคือคำสั่งของผู้เป็นอมตะ เกตา เธอจะไม่แย่งทุกอย่างที่ฉันต้องการไปทุกครั้งเลยจะได้ไหมเนี่ย คือที่ผมพูดแบบนี้ก็คือ <laughs> บทพูดมันดูแปลกๆนะครับ ที่ถ้าจะบอกว่าเธอจะไม่เก็บทุกอย่างที่เธอต้องการไปเนี่ยมันแปลกๆนะฮะ ท่านนายพลข้าติดหนี้ท่านไปตลอดชีวิต มิสเตอร์ไฮโปรดมอบแผนที่ให้ข้าด้วย ข้าจะทำเครื่องหมายเส้นทางไปยังบึงเงาที่เร็วที่สุดให้ อ๋อ เยี่ยมนะฮะ ช่วยคนก่อน มาเปลี่ยนชุดนิดนึง แม่ทัพกองทัพแดงชาร์จ ในที่รกร้างแห่งนี้เนี่ยนะ ยินดีที่ได้พบท่านทั้งสอง ขอให้เงาอำนวยพร ท่านมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย อือหือ เจ้านกแก้วนี่เป็นใครกันนะ โห กิสโม มึงทักเป็นเพื่อนเล่นเลย กิสโม หยุดทำให้ข้าขายหน้าได้แล้ว เจ้ากำลังพูดถึงองค์ชายโนแมดอยู่นะ โปรดอย่าถือสาเขาเลย ท่านทารัน พวกเรามาช่วยนะ โอ้โห มึงเว้งวักได้แบบส้นตีนมาก <laughs> ช่างมีน้ำใจ ปัญหาสิ่งปนเปื้อนครั้งนี้รุนแรงมาก เหล่าวิญญาณที่น่าสงสารได้ปิดล้อมสถานพยาบาลไว้ พวกเขาพร้อมที่จะพังประตูเข้าไปแล้ว ตัวละครใหม่ ไม่ต้องห่วงองค์ชาย เราจะช่วยเหลือเหล่านักรบของท่านเอง วงเล็บคำว่าช่วยเหลือนี่คือ วงเล็บกูคนเดียวเหรอ <laughs> ผมคนเดียวเหรอ Jesus ติดใจนะนะฮะ มาผมไปเอาคอมโบใหม่มาลองใช้นะครับ จริงๆแล้วมันก็มีนานนะแต่ผมไม่ค่อยหยิบมาใช้เลยนะฮะ ไหน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจิ้มหรือเปล่า เออ นี่ไงจิ้ม เคยเห็นฝรั่งมันเล่นอยู่ เฮ้อ นี่เสียบมาแทง โอ้โห แต่ระยะมันต้องใกล้นิดนึง อ้าว ตายเฉย <laughs> ติดพิษไปจี้ มานะฮะ ยกที่สอง ตัดมาแบบงงๆ Come on man อืม ได้อยู่ ชาวบ้านติดเชื้อนะฮะ หน้านี่คือแบบ <laughs> ไปแล้วนะครับผม ฮึบ อืม ได้อยู่ อาวุธตกไปสิ โอ้ย เรียบร้อย ชุดมันแรงนะฮะ โอ้โห ตีแป๊บเดียวร่วงเลย เรียบร้อยนะฮะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ <laughs> เวลขึ้น จบด่านนี้น่าจะเวลสี่หกแล้วมั้งผมดูๆนะ แล้วก็ต้องมี part one part two อีก ชิบะตะปลอดภัยดี ผลลัพธ์ออกมาดีเยี่ยม ชงชาและเล่าทุกอย่างให้เราฟังหน่อยสิ ทำไมสิ่งปนเปื้อนถึงได้เลวร้ายลงกว่าเดิมล่ะ ปัญหาโลกแตกนะฮะ การติดเชื้อคราวนี้กระจายตัวเร็วมาก ข้าให้คนส่งข่าวไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน แต่พวกพลพิฆาตก็ไม่มาช่วยพวกเราเลย โอ้โห มีเหลือง พลพิฆาตงั้นเหรอ พวกเขาไม่แม้แต่จะโผล่มาให้เห็นเลยเหรอเนี่ย ใช่แล้วท่านหญิง พลพิฆาตไม่อาจจะละเลยหน้าที่ของตนได้ นี่มันเลวร้ายมาก เราต้องไปตรวจสอบที่ค่ายของพวกเขาซะแล้วสิ ชาร์จขี้สงสัยนะฮะ ท่านนายพล ข้าจะขอบคุณท่านอย่างไรดี ท่านได้ช่วยชิบะตะเอาไว้ เขาเองก็จะช่วยปกป้องผู้คนที่โชคร้ายของข้า ชาวที่ราบจะจดจำวันนี้เอาไว้ไม่มีลืม โอ้โห สัจจะวะ <laughs> ไม่ต้องตอบก็ได้ ข้ารู้ว่าเจ้าสาบานว่าจะไม่พูด ขอให้เงาอำนวยพร ชิบะตะ เราจะทำอะไรให้ท่านนายพลหญิงที่รักยิ่งของเราได้บ้าง เหมือนมันจะบังคับให้เราพูดเลยนะ ตั้งแต่ chap หนึ่ง chap สองแล้วนะฮะ <laughs> ตั้งแต่โลกจูนโลกมาคัดอะไรแบบนี้นะฮะ โห ตัวหนังสือมึงเล็กมาก เอาใครดีเอ่ย ยากล่อมประสาทชิบะตะ ชัย <laughs> ชัยของทารันส์นะครับ ชัยใช่ไหม อ่านนี้ถูกป่ะ โอ้ยผมอ่านตัวหนังสือเล็กมาก ชิบะตะ สูตรผสมพิเศษอะไร ยี่สิบเอ็ด ของเขา ส่วนประกอบสามารถให้คู่ต่อสู้นั้นอะไรเนี่ย ความแม่นยำความชำนาญบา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  ให้เสียเปรียบได้ อืม แล้วฝั่งซ้ายป่ะเว้ย คือมันตัวหนังสือเล็กมากครับทุกคน ดูไม่ออกจริงๆอ่ะ เฮ้ย เป็นเครื่องดื่มที่น่าขยะแขยงจริงๆ แม้แต่พ่อครัวกองทัพเราก็ยังปรุงโคลนได้อร่อยกว่านี้ โห ดูถูกเกิน ท่านคุ้นชินกับรสชาติแล้ว และถ้าท่านไปเจอเข้ากับอสรพิษเงาแถวที่ราบนะ น้ำชานี้จะช่วยชีวิตท่านได้ มิสเตอร์ไววัส อ้าว มีอะไรนะฮะ เหมือนเขาจะเรียกกัน โอเค เมื่อกี้ผมก็เรียกมั่วไปนะฮะ มาเปลี่ยนชุดเหมือนเดิม ที่นี่คือค่ายของพลพิฆาต แต่ข้ากลับไม่เห็นใครเลย ไม่รู้สิว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ตอนนี้ข้าว่าอยู่เงียบๆกันก่อนดีกว่านะ เจน เงามืดแม่ตาเจ้าแล้ว เจ้ายังมีชีวิตอยู่ นายกองซิกฟรีดอยู่ที่ไหน ทำไมเจ้าถึงไม่ไปที่บึง แม่เจ้า อันนี้ก็น่าจะมีประเด็นนะนะผมว่า เจน พูดกับข้าสิ เจ้าจำข้าได้หรือเปล่า ข้าเกต้าไววัส เจน ทำอะไรนะ หยุดนะ เอา มีเหลืองฮะ มาครับวัฏจักรอุบาท พลพิฆาตเจน อ๋อไอชุดนี้มันเป็นชุดผู้หญิงนี่เอง ฮึบถอยก่อนได้เปรียบ โอ้โหอาวุธแตกนะฮะเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยสับขาหลอกไม่ทัน มาได้อยู่นะฮะปั้ง สับขาหลอกอุ้ยไม่ทันโอ้โหมันแปลงร่างได้ด้วยเว้ย ไม่กลัวนะฮะชุดพลังโจมตีสองแสนเอาดิตีเข้าก็ตีมาเลย เนี่ยยืนให้ตีไปเนี่ย <laughs> พลังสองแสนน่ะเอาดิตีเข้าก็ตีมา <laughs> เนี่ยฮะตีไม่เข้าหรอก <laughs> แหมถ้าไม่ใช่บอสแบบตีหนักจริงยังไงก็ตีไม่เข้านะฮะพลังโจมตีชุดผมเยอะ ก็ที่ผมพูดว่าชุดผมเยอะเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะครับคือมีน้องคนหนึ่งนะทักไม่ใช่ทักออกมาคอมเมนต์ในคลิป Shadow Fight สักประมาณ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพี่ทำไมบอสตีพี่ไม่ลดเลยอ่ะอืมคือคุณน้องดูชุดด้วยนะครับว่าชุดมัน <laughs> พลังโจมตีเท่าไหร่นะฮะดูด้วยแม่มันเกิน limit ของแบบด่านหนึ่งที่แบบ <laughs> มันแนะนำแล้วนะฮะคือด่านมันแนะนำ เจ็ดหมื่นแปดพัน ผมฟาดไป สองแสน คุณคิดว่ามันจะตีเข้าเหรอ แม่ <laughs> ไม่งั้นมันคงไม่ขึ้นว่าง่ายให้หรอกนะฮะ อืมเรียบร้อยนะครับไม่อีกไม่กี่ตัวก็น่าจะขึ้นเวลแต่บทพูดเยอะมาก นี่เรียบร้อยนะฮะ ได้ดาบด้วย ข้าว่าข้าก็เห็นอะไรมามากมายนะแต่แบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย <laughs> คนแปลงร่างได้แหม นะนางกลายเป็นสัตว์ร้ายแห่งเงาไปแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดซิฟรีดเราต้องตามตัวเขาให้พบ ช้าก่อนเกนเซนถ้าตอนนี้นายพันกลายเป็นปีศาจแห่งเงาไปแล้วเช่นกันแล้วก็การสู้กับเขาก็เหมือนกับเอาตัวเองไปตายนั่นแหละ พูดมีเหตุผลไว้คิดโมไม่ซิกฟรีดไม่มีวันทำร้ายข้า เราจะทำยังไงกันดีท่านนายพลหญิงกิสโมอาจพูดถูกไปตรวจสอบค่ายกันก่อนหรือยังไงดีแต่ว่าท่านนายหญิงกำลังตกอยู่ในอันตรายข้าเกรงว่า มานะฮะเสียงจากหายนะ รู้สึกจะไม่มีบทพูดอะไรเลยนะครับเพราะว่ากดเข้าเกมมาไม่มีอะไรขึ้นเลย เจ้าไม่มีวันจับข้าได้ทั้งเป็นชาโดไปกินพวกประชาชนวีเจียนของเจ้าแล้วเลิกยุ่งกับข้าซะ โนแมดนะฮะ บทพูดมีแค่นี้หรือเปล่า อ้าวมีแค่นี้จริงๆนะฮะไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมตอนต้นเกมมันแบบกดเข้ามาในด่านแล้วไม่มีบทพูดนะฮะ แหมแต่เอาตรงๆนะสิบสี่นาทีแล้วแหม อี พี นี้น่าเป็น อี พี ที่ยาวนะครับ นี่โอ้โห <laughs> ชุดเราพังแรงมาก มาฮะ โอ้โหใส่ค่าพลังมาแรงเต็มที่แล้วฮะเฮ้ย อาวุธตกเรียบร้อยไม่รอดนะเพื่อนบ๊ายบาย ลาก่อย <laughs> โดนระเบิดไม่รอดอยู่แล้วโอ้โหหัวเน้นๆนะฮะ สวยงาม จบแบบรวดเร็วแต่ไปอ่านบทพูดนี่แบบนานโขเลยนะฮะ เป็นอีกสองตัวก็น่าจะขึ้นเวลแล้วนะฮะ อันนี้จากการเดานะครับ สองไม่ก็หนึ่งอ่ะ น่าจะหนึ่งเลยมั้ง <laughs> ยังไงเนี่ย จงคุกเข่าต่อหน้าท่านแม่ทัพกองทัพแดนชาร์จ เจ้าโง่เอ้ย มาขโมยเสบียงของพลพิฆาตอย่างนั้นเหรอ พูดสิ เจ้าสุนัขรับใช้ พูดเสียงดังไม่ได้นะฮะ <laughs> แม่ เสบียงงั้นเหรอ เราชาโดโหยหวนไปที่ราบ ข้ามาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่พวกนั้นจับตัวข้าไว้ เพราะข้าไปรู้ความลับบางอย่างของพวกเขา มหาเงาลงมือกับพลพิฆาตเหล่านี้ พวกเขากลายเป็นสัตว์ร้ายแห่งเงาไปแล้ว ทุกคนเลย อ้าว ตายละ โนแมดนี้พูดความจริง ปล่อยเขาไปเถอะ ข้ารู้ว่าวันหนึ่งต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น และข้าก็ได้รับจดหมายฉบับนี้ เกตาที่รัก มันเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ว่าตกเป็นของชาโด ข้ารู้ว่ามีอะไรรอเราอยู่ที่ป้อมปราการ และข้าจะปกป้องพวกเขา อภัยให้ข้าด้วย ซิกฟรีดต้องการพาคนของเขาเข้าไปในป่า เราต้องหยุดเขาให้ได้ เหลือเวลาไม่มากแล้ว ไอ้ป่าที่นี้ผมไม่รู้จะแปล ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ คือไม่รู้ว่าเกมเขาลืมเติมไม้เอกมาหรือเปล่า ถ้าพูดว่าเข้าไปในป่า ป่านี้มันป้อมปราการหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ต้องไปดูซับอังกฤษของฝรั่งด้วยนะครับ ถึงจะพูดถูกนะฮะ แต่ตอนนี้วันที่ผมอัพคลิปอยู่เนี่ย อัดคลิปอยู่เนี่ย หยุดนะ อย่าขยับ เห็นเจ้านั่นหรือเปล่า เขาเป็นใครกันน่ะ พลพิฆาตอีกคนอย่างนั้นเหรอ อ้าว นี่มันอีตูไม่ใช่เหรอ แอนเจิลแห่งเงา ผู้ปกป้องเงานะฮะ แอนเจิลภาษาอังกฤษแปลว่าเงา แต่อันนี้มันเขียนภาษาไทยมาให้เราเลยเว้ย ประชาชนวีเจียน มีประชาชนวีเจียนสำหรับ master อีกแล้ว master ต้องพึงพอใจแน่ หาหายนะนะฮะ สมชื่อหายนะจริงๆเลย <laughs> ซิกฟรีดอยู่ไหน เจ้าเอาตัวเขาไปหรือเปล่า ตอบสิ ขอร้องล่ะ พวกพลพิฆาตอยู่ที่ไหนกัน อ้าว ทาสทั้งหมดไปยังที่ที่ master ต้องการแล้ว เจ้าคือทาสคนต่อไปของเขา จงเชื่อฟัง อ้าว <laughs> คิดว่าจะเอาเราลงได้เหรอเพื่อน <laughs> ถึงนายมีชาโดว์แต่เรามีกรอบพลังเป็นแสนเลยนะ เอื้อ เรียบร้อยนะฮะ เอาเฮ้ย ไม่ จิ้มไม่ดง มันมีขโมยเลือดด้วยนะฮะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เสื้อเกราะผมหนามาก ตอกหัวรอบเดียวรู้เรื่อง <laughs> แม่ ผมแนะนำให้คนดูเข้าไปดูของฝรั่งด้วยนะครับ ไปดูว่าซับอ่านของเขาอ่ะ มันเขียนว่าอะไรบ้าง เพราะว่าแบบยังไงอ่ะ เกมพอมันแปลมาเป็นภาษาไทยแบบบางคำมันตกหล่นไง เหมือนคำว่าแบบที่บางทีมันก็มีไม้เอกมาให้ บางทีก็ไม่มีไม้เอกมานะฮะ แม่ มันเลยแบบยังไงอ่ะ ดูยากนะฮะ มันต้องแบบไปดูของฝรั่งมาก่อนแล้วค่อยแปล แต่อันนี้คือแบบวันที่ผมอัดอยู่อ่ะ ของฝรั่งยังไม่มีใครอัดลงเลยนะฮะ แต่ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะไปลงสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าแบบยังไงอ่ะ ต้องดูก่อน มันยังไม่ติดเชื้อข้าเห็นแบบนี้มาเยอะแล้วตัวนี้เกิดจากพลังงานเงาหรืออะไรแบบนั้นแน่ๆโอ้โหกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นเขาหรือเปล่าที่ทำให้พวกผลพิฆาตโกรธเกรี้ยวน่ะปัญหาจบลงแล้ว เปล่าเลยน้องชายไม่เห็นหรือไงบางสิ่งกำลังมาการลงทัณฑ์อันโหดเหี้ยมสำหรับบาปของเรา อ้าวนี่มันยังไงเนี่ย เกม ซิกฟรีดอยู่ที่ไหนสักแห่งไม่ไกลจากที่นี่เขาจะไม่ได้ไปไหนจนกว่าผู้คนของเขาทั้งหมดจะเข้าไปในป่าเขากำลังเฝ้าดูเราอยู่ฟังสิ ผมสังเกตอะไม้เอกมันไปติดอยู่ตรงปอปลา <laughs> มานะฮะ มามนุษย์ทั้งสี่ จงไปซะ monster เรียกพวกเราแล้วประมาณนี้นะฮะ เสียงมึงทำยากมาก ซิกฟรีดซิกฟรีดข้าขอโทษเจ้าไปไม่ได้นะผู้เป็นอมตะชำระล้างเจ้ากับเหล่าทหารของเจ้าข้าฝ่าฝืนกฎไม่ได้ข้า รู้สึกว่าสองคนนี้จะรักกันนะฮะ ไม่เป็นไร ข้าคือจุดจบ อเล็กซัส งั้นเหรอใน ป่าจะถอยไปหรือตายที่นี่เกรตาผู้เป็นอมตะโอ้ยเหี้ยทำเสียงยากว่าไงนะ ผู้เป็นอมตะไปลงนรกซะ ขี้เกียจทำแล้วนะไอเสียงพอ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 ไอแบบเนี้ย มานะครับโอ้ยมึงโหดเกิน ค่าความคงทนเราไม่ถึงนะฮะไม่ไหวว่ะไปฟาร์มเปิดกล่อง เรียบร้อยนะผมไปเปิดกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือพร้อมบวกอะ่ะ <laughs> ไปเปิดกล่องมาแล้ว <laughs> ถลุงกล่องนะฮะ ผลพิฆาตจะไม่ยอมแพ้ โอ้ยตอนนี้เสียงเสียงหมดแล้วนะฮะ อุ้ยรุนแรง พระเจ้าถ้าผมแบบค่าความมั่นคงเยอะกว่านี้ก็น่าจะจบสบายกว่านี้นะฮะใช่ไหมเพื่อนอุ้ย <laughs> ไม่ไม่ตายเดี๋ยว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  มันจะระเบิดใช่ไหมน่านไง <laughs> ผมศึกษาแล้วนะฮะก่อนจะเล่น แม่ผมลองผิดลองถูกในรอบเมื่อกี้ที่ผมตายไปนะฮะ มันจะระเบิดด้วยนะครับตอนจบ ไปให้พ้นเลย มาดูกันนะครับอึ๊บนี่ได้อยู่ผมเอาเซตนี้มาเล่นเพราะว่าแบบเวลาตายเรามีโอกาสหนึ่งครั้งนะฮะ มา ฮึบนี่ได้อยู่ได้อยู่ปาดาวกระจายครั้งเดียวเฮ้ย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 ใครได้วะอุ้ยสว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 ยมาได้อยู่นะฮะฮึบนี่ถอย เปิดเอ้ยมันระเบิดเอ้ยได้ละ เกือบนะฮะเกือบไป มายกที่สามนะครับยกสุดท้ายวะ มา ยาวๆยาวๆ เขากำลังจะเออกำลังเรียก ในไปพูดให้ชัดก่อนนะเพื่อนเพราะว่าคนอ่านเขาก็รู้สึกลำบากใจ <laughs> นี่โดนชาโดว์ โดนอัดไปนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เรียบร้อยข้าข้าขอโทษ อ้าวขอโทษซะงั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เวลสี่สิบสามเรียบร้อยนะฮะ ได้ของมาใหม่ด้วย ผมยังไม่ได้ทยอยเปิดกล่องนะฮะ พลพิฆาตทุกคนมีสัตว์ร้ายแห่งเงาอยู่ในตัว นี่คือสิ่งที่เผาพลังงานเงาได้ มีไม่กี่คนที่รู้เรื่องของขวัญจากบรรพบุรุษชิ้นนี้ ทำไมสัตว์ร้ายถึงเข้าควบคุมพวกเขาได้วะ ไม่รู้สิ มีบางอย่างเปลี่ยนไป บางสิ่งที่เรายังไม่รู้ เป็นปมอีกแล้วนะฮะ อีกไม่นานทหารเวรก็จะมาแล้ว พวกนั้นจะนำตัวซิกฟรีดไปยังป้อมปราการ ส่วนที่เหลือก็จะถูกจัดการเช่นกัน ท่านหญิงไววัส ท่านสบายดีหรือไม่ ชาร์จนะฮะ ข้าไม่เชื่อในตอนที่ซิกฟรีดเล่าให้ฟัง ข้าหวังว่าจะเป็นเพียงตำนานที่เล่าขาน แต่สัตว์ร้ายได้ตื่นขึ้นแล้ว พวกเขาจะกลับเป็นมนุษย์ไม่ได้อีก อ้าว เป็นนะเป็นเลยกลับเป็นมนุษย์ไม่ได้นะฮะ ยังไงก็เถอะ ท่านนายพล ขอบคุณท่านมากสำหรับความช่วยเหลือ ดาบของข้ามีไว้สำหรับท่าน เอาไว้เรามาตามจับผู้หนีทัพกัน อ้าว เรียบร้อยนะฮะ ผู้หนีทัพก็หนีไป โอเค ตัดไว้ก่อนนะฮะ
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь.